อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร ปากมีการย่อยเชิงกลโดยการบดเคี้ยวของฟัน และมีการย่อยเชิงเคมีโดยเอนไซม์อะไมเลส คอหอยเป็นทางผ่านของอาหารซึ่งไม่มีการย่อยเป็นทางผ่านของอาหารจากปากไปยังหลอดอาหาร หลอดอาหาร มีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อเรียบมีการย่อยเชิงกลโดยการบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหารเป็นช่วงๆ กระเพาะอาหารปกติถ้าไม่มีอาหารอยู่จะมีปริมาตร 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่เมื่อมีอาหารเข้าไปสามารถขยายได้ถึง 40 เท่าประมาณ 2,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีการหลั่งกรดเกลือเพื่อปรับสภาพให้เหมาะสมแก่การทำงานของเอนไซม์มีการย่อยเชิงกลและเชิงเคมีส่วนใหญ่เป็นการย่อยโปรตีน ลำไส้เล็ก เป็นบริเวณที่มีการย่อยอาหารและดูดซึมมากที่สุด เอนไซม์ที่ลำไส้เล็กสร้างได้เองคือ 1. มอลเทสเป็นเอนไซม์ที่ย่อยน้ำตาลมอลโทสให้เป็นกลูโคส 2. ซูเครสเป็นเอนไซม์ที่ย่อยน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลซูโครสให้เป็นกลูโคสกับฟรักโทส 3. แลคเทสเป็นเอนไซม์ที่ย่อยน้ำตาลเลคโทสให้เป็นกลูโคสกับกาแลคโทส ลำไส้ใหญ่ ที่ลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยแต่ทำหน้าที่เก็บกากอาหารและดูดซึม แร่ธาตุวิตามินบางชนิดออกจากกากอาหารกลับเข้าสู่ร่างกาย ตับมีหน้าที่สร้างน้ำดีส่งไปเก็บที่ถุงน้ำดี ตับอ่อนมีหน้าที่สร้างเอนไซม์ส่งไปย่อยอาหารที่ลำไส้เล็ก ทวารหนักเป็นส่วนสุดท้ายของระบบย่อยอาหารทำหน้าที่เป็นช่องทาง ขับถ่ายอุจจาระลำไส้ตรงจะบีบตัวทำให้กากอาหารหลุดออกจากทวารหนักเป็นอุจจาระ